สวัสดี FC และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจศิ วันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม พศ 2568 ค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดมินมีสูตร 2 ตัวล่างระยะสั้นชนเด่น 2 สูตรเนาะค่ะเป็นระยะสั้นเด้อค่ะเน้นค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมแนวทาง 2 ตัวล่างเนาะค่ะเพราะว่าข้อมูลหน่อยค่ะท่านผู้ชมกะ แอดมินจะพาชมเนาะค่ะสูตรเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ซึ่งถ้า FC หรือท่านผู้ชมบ่เห็นคลิป สรุปหรือคลิปนั้นเนาะค่ะก็ดูคลิปนี้ก็คือกันค่ะท่านผู้ชม เด่นหลักร้อยแอดมินชน 3 สูตรเนาะค่ะ สูตรแรก คำนวณได้ 6 7 8 9 สูตรที่ 2 0 9 8 สูตรที่ 3 0 9 8 สูตรคู่คี่หลักร้อย ได้เลข 7 เป็นเลขคี่แอดมินเล่นเน้นให้ไปที่เลขเก้าตัวเดียวเนาะค่ะ เด่นหลักร้อยค่ะ เด่นหลักหน่วยเนาะค่ะ เด่นหลักหน่วย ชน 2 สูตรที่ 3 4 5 ค่ะ แอดมินก็ชอบหมดเด้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินก็ไปตัดด้วยสูตรคู่คี่เนาะค่ะ เพราะว่าสูตรคู่คี่เพิ่นก็น่าจะเดินดีเดินต่อค่ะท่านผู้ชม ชน 2 สูตรที่เป็นเลขคู่เนาะค่ะก็เน้นให้ที่เลข 4 ตัวเดียวค่ะ เด่น เนาะค่ะ ถ้าผู้ใด FC หรือท่านผู้ชมท่านใดชอบเลข 3 กับเลข5ก็หยิบจับได้เด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แม่น เพื่อว่าสูตรแอดมินผิดเนาะค่ะกับพิจารณาเบิ่งค่ะ 3 4 5 นี่แหละเด่นหลักหน่วยเนาะค่ะ แต่ว่าแอดมินก็จะเน้นให้คือเก่าล่ะค่ะ เลข 4 ไปดูสูตรหลัก 10 เนาะค่ะ ชนเด่น 4 สูตรเด่นที่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอให้โชคดีมีโชคค่ะ
เลข 7 ค่ะ เด่นที่เลข 7 เหลือจากดับเนาะค่ะ 7 8 9 ซึ่งงวดที่ผ่านมาเหลือจากดับก็คือ 6 กับ 9 ออก 8 9 5 เนาะค่ะก็ถูก งวดนี้ก็เหลือจากดับ 7 8 9 อีก ซึ่งไปชน 4 สูตรที่เลข 7 เนาะค่ะแอดมินก็เลยเด่นให้เลข 7ก็รองไว้ 8 กับ 9 ค่ะ เพื่อว่าตัวเด่นบ่มาเนาะค่ะ อาจจะมาตัวรองก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม จับคู่กะ 74 84 แล้วก็94 ค่ะ ไปดูสรุป 3 ตัวตรงเต็มสูตรเลยเนาะค่ะ แอดมินก็จับ หลักร้อย 0 074 084 094 874 884 894 974 984 994 2โตกับ74 84 94แอดมินกับวงกลมให้74เป็นตัวเด่นคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ละแนวทาง 3 ตัว ในงวดวันที่
2 มกราคม 69 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปเนาะค่ะแอดมินจะพาชมสูตรเด่นล่างตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแอดมินไปเน้นให้51ค่ะ1551เนาะค่ะ แต้มเดียวค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็เสียดายมากเลย บนแอดมินก็เล่น6996ลงแต้มหนึ่ง ล่างเล่น5115ขึ้นแต้มหนึ่ง เสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ก็ต้อง สู้ต่อไปค่ะ เอา สูตรเด่น ตัวเดียวเนาะค่ะ สูตร ใช้หลักร้อยบนเนาะค่ะคูณ3จะบวก9หรือลบ1ค่ะผลลัพธ์เท่ากันค่ะ8 3 24 4บวก9เท่ากับ3เนาะค่ะออก6 3 8 3 24 4ลบ1เท่ากับ3นี่ค่ะจะลบหรือจะบวก9กับผลลัพธ์เท่ากันค่ะท่านผู้ชม คำนวณได้เลข3เนาะค่ะ8 3 24ลบ1เป็น3ค่ะ3 3 9 9ลบ1เท่ากับ8ออก58 6 3 18เนาะค่ะ6 3 18 8ลบ1เท่ากับ7ค่ะ9 3 27 7ลบ1เท่ากับ6ออก6 1 6 3 18 8ลบ1เท่ากับ7ออก8 7 8 3 24 4ลบ1เท่ากับ3ออก3 7 1 3ได้3 3ลบ1เท่ากับ2ออก2 2 2 3 6 6ลบ1เท่ากับ5ออก5 2 8 3 24 4ลบ1เท่ากับ3 2 มกราคม 69เด่นหลัก อาจจะมาหลัก10ก็ได้หลักหน่วยก็ได้เด่นไปที่เลข3เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็แอดมินมีสูตรเด่นชน2สูตรเนาะค่ะเป็นระยะสั้นเดินมาแค่5งวดค่ะท่านผู้ชม นี่แหละหวังผลมากเลยเนาะค่ะสูตรแบบนี้ค่ะ แอดมินจะพาคำนวณค่ะท่านผู้ชม เป็นสูตรระยะสั้นเนาะค่ะ แต่ว่าสูตรแรกอะนี่แหละค่ะ สูตรที่1ก็เดินมา9งวดแล้วเนาะค่ะสูตรที่1ก็คือ เนี่ยหลักร้อยคูณ3เนาะค่ะ เท่ากับ27ลบ1เท่ากับ6เนี่ยค่ะแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะ ใช้ อันนี้ใช้หลักร้อยคูณ3อันนี้ใช้หลัก10คูณ3เนาะค่ะอีกสูตรหนึ่ง10บนคูณ3 7 3 21ค่ะ ใส่ตหลักหน่วยเนาะค่ะ ผลลัพธ์ออก61เนี่ยค่ะ61ถูกเป็นงวดแรกเนาะค่ะจับคู่เลย เรากะ งวดที่2ค่ะหลักร้อย6 6 3 18ลบ1เท่ากับ7หลัก10เนาะค่ะเลข9 9 3 27 7มาวางนี่ค่ะออก87อันนี้ ชนกันเนาะค่ะเป็นตัวเด่นค่ะ งวดต่อมาค่ะ หลักร้อย8 8 3 24ลบ1เท่ากับ3 9 9 3 27ผลลัพธ์ออก37นี่ค่ะ งวดที่4เนาะค่ะ หลักร้อย1 1คูณ3เท่ากับ3ลบ1เท่ากับ2 4 32เนาะค่ะ เอา2มาวางเลยค่ะ ออก22งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ16ธันวาคม หลักร้อย2 2 3 6 6ลบ1เท่ากับ5 5คูณ35ออก52ค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ2มกราคม69แอดมินพาคำนวณค่ะ หลักร้อยเลข8เนาะค่ะ8คูณ3 24 4ลบ1เท่ากับ3 9 3 27เอา7มาวาง เด่นที่เลข7ค่ะท่านผู้ชม มักนำแอดมินบ่น้อค่ะ ก็สามารถจับคู่ได้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าสูตรเพิ่นจะยังเดินดีเดินต่อบ่แอดมินกะ บ่การันตีค่ะท่านผู้ชมกะเป็นเพียงสถิติการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เนาะค่ะ อาจจะมาก็ได้หรือบ่มาก็ได้ก็ให้ FC ทุกท่านพิจารณาเบิ่งค่ะ แต่ว่าแอดมินจะมี คำนวณสูตร หลักหน่วย หรือหลักสิบสูตรระยะยาวมาชนกันอยู่ค่ะ กับสูตรตัวเดียวนี่ว่าสูตรใดมันจะเด่นกว่ากันเนาะค่ะ รออีกคลิปหนึ่งค่ะ เด่นล่างแอดมินจะลงให้อีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ สรุปเด่นล่าง คลิปนี้ก็เอาสูตรเด่นตัวเดียวไปสกอนเนาะค่ะท่านผู้ชมให้พิจารณาเบิ่งค่ะ สุดท้ายนี่แอดมินก็ขอ FC และท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ